ป้ายแดงผ่อน หมื่นสี่พัน แต่เป็นมือสองอะผมให้ผ่อนแค่ เจ็ดพัน พอ กับคันนี้เลย Toyota Yaris Sport Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วถ้าใครอยากได้คนนี้ทุกคนถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะ รายได้รวม โอ ที และอื่นๆเนี่ยอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ ก็ซื้อคันนี้ได้คนเดียวนะ ไม่ได้มีคนค้ำหรือว่าถ้าเกิดเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือขายของธุรกิจออนไลน์นะ คันนี้ก็สามารถกู้ได้นะ เพราะว่ามันกู้ง่ายยอดผ่อนมันไม่ค่อยสูง แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันทุกคน ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะ ตกกิโลนึงอะบาทกว่าๆถ้าเราใช้งานไม่ไกลเนี่ยผมว่าไม่ต้องไปขับรถไฟฟ้าให้ดูน่ากังวลหรอก อันนี้เป็น Toyota Yaris ตัวรองท็อปนะทุกคน ซึ่งดีไซน์ Yaris ตัวโฉมใหม่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่สวยมากนะทุกคนดูด้านหน้าดิ โคตรหล่อเลยไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี ด้วยทุกคนอารมณ์คล้ายๆกับพวก Honda Civic ตัวท็อปๆนะ นี่แล้วก็กระจังหน้าดูดิ ใช้สีลักษณะวัสดุเป็น High Gloss Black หล่อๆแบบนี้ทำให้รถเนี่ยมันดูแพงขึ้นดูทันสมัยมากขึ้นนะครับล้อแม็กนะล้อแม็กได้เป็นปัดเงาตัดด้วยสีดำนะล้อแม็กเป็นขอบ สิบห้า อันนี้มาจากโรงงานนะก็ด้านหน้านะครับนี่เห็นไหมดีไซน์ที่กันชนหน้ามีลักษณะมีลิ้นมาให้ด้วยนะครับภาพรวมผมว่าเท่ดีดูดีแพ็กเกจด้านข้างนี่กระจกหูช้างนะครับนี่มาพร้อมกับสี High Gloss Black แบบนี้นะด้านท้ายเนี่ยเปลี่ยนไปสำหรับผมไม่ได้เยอะมากนะไฟท้ายยังออกแนวตัว Yaris ตัวเก่าก่อนนะครับแต่ว่าด้านหน้าผมเปลี่ยนเยอะแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะอันนี้ก็ใช้วัสดุ High Gloss Black จริงๆผมชอบนะดีไซน์มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับนี่มีดีไซน์แบบ diffuser แบบนี้ด้วยนะรถห้าประตูเนี่ยข้อเด่นอยู่แล้วก็คือการใส่ของนะครับ Yaris ก็ถือว่าเป็นรถที่ด้านหลังถือว่ากว้างพอสมควรนะครับแล้วก็เบาะแถวหลังเนี่ยสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะพับราบไปก็ใส่ของได้เยอะขึ้นนะทุกคนแล้วถ้าใครซื้อรถมือสองนะครับรู้สึกกังวลว่ารถคันนี้มีชนหนักน้ำลื่นคว่ำตัดต่อหรือว่ากรอไมล์หรือเปล่านะครับที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะเรามีการรับประกันให้หากพบภายหลังเนี่ยเรายินดีซื้อคืนให้เต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเราระบุในสัญญาซื้อขายให้ด้วย ส่วนข้างในเนี่ยอันนี้ก็เป็นความเซอร์ไพรส์เช่นเดียวกันนะเพิ่งคุยเมื่อกี้เลยว่าเนี่ยคันนี้ได้เบาะหนังสีดำแต่ว่าด้ายเดินเนี่ยเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะโอ้โหอันนี้ถือว่าแปลกอยู่นะเพราะส่วนใหญ่จะใช้แดงกับดำนะครับแล้วก็เป็นสีครีมก็ว่าไปแต่อันเนี้ยใช้เดินด้ายสีน้ำเงินโอ้ก็เท่ดีนะภายในถือว่าวัสดุดูดีนะเนี่ย trim นี่เป็นเนี่ย High Gloss Black นะครับแล้วก็มีกล้องหน้ารถนะสำหรับบันทึกอุบัติเหตุนะอันนี้เป็นกล้องของโรงงานโตต้าเลยนะครับอันนี้ก็ให้เรียบร้อยดูดิกระจกมองหลังปกติมันกระจกธรรมดานะเวลาไฟส่องมาเนี่ยต้องกดตรงนี้เพื่อดันออกแต่อันนี้เป็นตัดแสงอัตโนมัติออโต้นะถือว่าให้ออปชั่นมาโคตรแน่นหมดทุกคนคันนี้รถป้ายแดงมือเดียวนะเลขไมล์แค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลแล้วก็มีฟังก์ชัน lane keep ด้วยว่ะเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้รถเล็กมันฟังก์ชันไฮโซกันไหนทุกคนต้องมาลองคันนี้ราคารวมเป็นแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วเนี่ย สองแสน กลางๆทุกคนใครที่อยากได้รถเก๋งเล็กผ่อนถูกนะต้องมาพายคันนี้นะครับใครที่อยากรู้จริงนะเรามีสองสาขามีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่กรุงเทพซื้อรถมือสองซื้อคนสบายใจติดต่อได้นะครับที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้